เตรียมออกสตาร์ทแบบ non-stop ไปพร้อมกับภาพยนตร์ Start IT Up วัยสตาร์ท น็อนสต็อปผลงานภาพยนตร์จากความร่วมมือของผู้สร้างไทย จีนอย่างบริษัท ที แอนด์ บี มีเดีย โกลบอล ประเทศไทย จำกัด และบริษัท SMG Picture and Wing Media จำกัดที่กำกับโดยเบิร์ต ภัคพลเลิศวชิรไพบูลย์อำนวยการผลิตโดยตอง พรวิรุณแก้วทอง และชิ อรรถวุฒิกองลีกับงานกาล่าพรีเมียร์ที่จัดขึ้นณชั้น 6 โรงภาพยนตร์สยามภาวลัย สยามพารากอนนำทีมโดยดร.แตน ชวันวัฒน์อริยวรามประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งบริษัท ที แอนด์ บี มีเดีย โกลบอล ประเทศไทย จำกัด และผู้บริหารพร้อมด้วยนักแสดงนำฝั่งไทยนนกุลชานนท์สันตินทรกุล โจ๊กโซคู กรภพจันเจริญ เกรียงศักดิ์เหรียญทอง อาเกรียง จิราวัฒน์วชิรสรัน อาวอ ปราโมทเทียนชัยเกิดศิลป์ โมด และพงเทพอนุรัตน์ พี่เทพ พร้อมด้วยศิลปินสวีสตรีมค่ายแรบบิทมูนและฮูโตสัจจกุลค่าย UCWATT ที่นำโชว์พิเศษมาสร้างสีสันในงานนี้ เริ่มต้นเปิดงาน โดยมีท่านประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์จากเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP ให้เกียรติมาร่วมเปิดงานจากนั้นอาเกรียงเกรียงศักดิ์เหรียญทองและอาวจิรวัฒน์วชิรสันพัฒน์เปิดตัวพิธีกรดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพร โดยพิธีกรกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนนำเข้างานด้วยการบรรเลงเพลงจากวง 28 ออเคสตราโดยคุณพิซซ่าทฤษฎีณพัทลุงวาทยกรไทยที่มีชื่อเสียงในระดับโลกแล้วเรียนเชิญดร.ไพจิตรวิบูลย์ทนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนกล่าวแสดงความยินดีจากนั้นเรียนเชิญดร.แตน ชวันวัฒน์ขึ้นกล่าวที่มาของภาพยนตร์ต่อด้วยการเชิญผู้อำนวยการสร้างโปรดิวเซอร์ผู้กำกับภาพยนตร์และนักแสดงขึ้นพูดคุยบนเวทีถึงความสนุกในการถ่ายทำและต่อด้วย secret scene สุดประทับใจที่ดร.แตนขึ้นร้องเพลงเพลงรักของคนแพ้ของ Big Ass เพื่อให้กำลังใจกับทุกคนก่อนปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพร่วมกันกับแขกผู้มีเกียรติพันธมิตร และผู้สนับสนุนต่างๆและไปร่วมชมภาพยนตร์พร้อมกันภาพยนตร์ Start IT Up วัยสตาร์ท น็อนสต็อปจะเป็นอย่างไรถ้าอยู่ดีๆชีวิตวัยรุ่นสุดมันของแก๊งคุณมีเหตุให้ต้องติด stunt จนล้มกระทันหันเหมือนกับสามเพื่อนซี้อย่างเจีย นนกุล ชานนท์สันตินทรกุล เด็กหนุ่มสุดซ่าที่คิดว่าชีวิตยังมีเวลาให้สนุกอีกเพียบเลยไม่สนใจจะเรียนรู้ทำธุรกิจร้านอาหารต่อจากป๊าพี่พังโจ๊กโซคูรุ่นพี่สุดโข่งที่ขยันหาเรื่องตลอดเวลาแต่ถ้าเพื่อเพื่อนแล้วถึงไหนถึงกันและเหลียงปีเตอร์เซิงอี้หลุนนักศึกษาจีนที่มาเรียนเมืองไทยพูดน้อยต่อยหนักแต่ฝีมือทำครัวไม่เป็นสองรองใครเมื่ออยู่ดีๆป้ากับม้าของเจียเกิดประสบอุบัติเหตุจนสมองได้รับการกระทบกระเทือนแถมธุรกิจร้านอาหารของครอบครัวของเขายังถูกจิว ตู้ซี่ยี่พี่สาวของเหลียงจ้องฮุบกิจการไปอีกงานนี้ถึงล้มได้แผลแต่ไม่มีวันยอมแพ้แน่นอนสามหนุ่มเพื่อนซี้ที่แม้ชีวิตจะไม่เคยเป็นชิ้นเป็นอันขอร่วมมือกันสตาร์ท mission สำคัญที่มีร้านอาหารของครอบครัวเป็นเดิมพันและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางสุดโหดมันฮาแบบ non-stop ทั้งเจอกับนานะใบเตย สุวพิษไตรพรวนกิจยูทูบเบอร์สาวสุดเฟี้ยวฝึก skill บู๊กับครูมวยในตำนานบินลัดฟ้า up level ฝีมือทำอาหารถึงเมืองจีนทั้งหมดนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองและคว้าชัยชนะในการแข่งขัน HUNTR Chef Tournament การแข่งขันทำอาหารสุดโหดที่ต้องแข่งกับดีกรีแชมป์เก่าอย่างจิวมาลุ้นกันว่าเหล่าผองเพื่อนจะนำพามิตรภาพความฝันฟันฝ่าด่านชีวิตสุดหินนี้ไปได้อย่างไร เพราะทุกอย่างในชีวิตเป็นไปได้เพียงแค่เริ่มสตาร์ท เริ่มสตาร์ทไปกับ Start It Up วัยสตาร์ท น็อนสต็อป 12 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์